สวัสดีค่ะ มาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย บ่มีเวียกมีงานอิหยังดอกค่ะ ย่างเลาะบ้าน ย่างเลาะบ้านให้หมาเห่าเล่นซื่อๆ ดอกค่ะ
ก็ขายหอมกระเทียม พริกสด พริก
อิหยัง
แดง พริกป่น หอมแดงกระเทียม ท่านใดสนใจด้านหน้า ด้านหลัง ด้านซ้าย ด้านขวา ออกมาบุกดูปักปักตัวเลือกได้เลยนะครับ ไม่ได้พี่น้องเอ้ย เฮ้ย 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 นี่ สาวแล้ว สาว สาว มาขายบักพริกบักแตงกันเลยเร็ว
รถขาย รถขายบักพริกค่ะ เอ้า เฮ้ย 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 บ่มีเวียกมีงานอิหยังดอกค่ะ ย่างหาเลาะบ้านให้คนแซวเล่น ให้หมาเห่าเล่นซื่อๆ ค่ะ เฮ้ย โชว์นะคะ โชว์ก่อนนะคะ วันนี้มากับคุณแม่นะคะ คุณแม่ คุณแม่ลูกห้านะคะ ลูกสี่บ่ได้ต้องลูกห้าค่ะพี่น้อง
พริกแห้ง พริกแห้ง หอมแดงกระเทียม ค่ะ ค่ะ วันนี้มาขายพริกแห้งค่ะ หอมแดงกระเทียม พริกป่นดีเด้อ 3 โลแล้วละ 3 โล 100 ค่ะ 3 โล 100 ค่ะ เอาไปแม่ท่านใดอยากได้พริกหอมกระเทียม หอมพริกแห้ง หอมแดงกระเทียมเด้อ
คนขายก็งามงามเด้อค่ะเด้อ
เอาแม่ค้ามาตั้งที่แม่ค้า เอาให้เพิ่นนั่น 3 โล 100
เอามีเวียกมีงานค่ะ ย่างหาเลาะบ้าน ให้ผู้บ่าวแซวซื่อๆ นี่นะคะ มีเพชรนะคะ มีเพชรแล้วก็มีทองนะคะ ส่วนคุณนายนะคะ เอาไปเด้อ อย่าไป อย่าเข้าป่าเพิ่นเด้อ บ่มีคนรับผิดชอบเด้อ เข้าป่านี่ คุณนายนะคะ คุณนายของเราสบายมากเลยนะคะ เพชรน้อยบ่ได้ขึ้นค่ะ ขาหลังเด้อ ขาหลัง <laughs> เครื่องเสียตายแล้ว เครื่องเสียงบ่ยังแล้วเด้อ
มา โอ้ย
คุณนายนะคะ สบายนะคะ คุณนายมักแฮงค่ะ ให้ตานี่ขึ้นรถเลย
มาหม่องนี้หมุนเดียวเลย
ฮะ
มา
เรียบร้อย เรียบร้อย คือผ้าพับไว้ลูกสาว
เก็บ บน เก็บ ไป ไปเลย เก็บ
เอ้ย ไป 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 ออกเด้อ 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 เพชร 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 เจ้า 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 เอาอีกแล้ว ยาวอีกแล้ว ยาวอีกแล้ว โอ้ โชว์สเต็ปนะคะ การเต้นนะคะ เต้นแบบนอนนะคะแม่ๆ โอ้ย มีผู้ใดเต้นได้บ่นี่ เต้นแบบนอนเนี่ย เอาโชว์ใหม่ โชว์ใหม่ เอาโชว์แบบเต้นนอนเบิ่งเอา เฮ้ย เฮ้ย นี่นะคะ ท่าเต้นใหม่นะคะ โอ้ย ชุดกะฮัดอิงติ่งอยู่พี่น้องเอ้ย คุณนายนะคะ นั่งลงคุณนาย นั่งลงคุณนาย เดินออกกำลังกายนะคะ เดินธรรมดาโลกบ่จำค่ะ ต้องเต้นมาพร้อม มีเครื่องเสียงพร้อม ไปเลย เฮ้ย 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 เครื่องเสียง จังแล้ว
มา มา เฮ้ย
ปลาเพิ่นสิแตกออกมา ออกมา
โอ้ย
เอาแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว ขึ้นรถเลยเด้อ ขึ้นรถเลยพุ่น ขึ้นรถพี่บัวเขียวเลย เฮ้ย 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 จักอิหยังดอกมายุ่มมายั่วอยู่พี่น้องเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย <laughs> เฮ้ย เอ้ย ทอง ทอง ทอง
หนึ่ง สอง สาม สี่ พริกแห้งหอมแดงกระเทียมเลยครับเด้อ 3 โล 100 ค่ะ
เผ็ด เผ็ด เผ็ด
ด้านหน้า ด้านใน ด้านซ้าย ด้านขวานะครับ โบกมือทัก กวักมือเรียกได้เด้อ ผู้ใดบ่มีหอมแดงกระเทียมกินมาเอาเด้อ
โอ้ เห็นรถแล้วนะคะ รถแล้วค่ะ รถพี่บัวเขียว ขอจับแน่ ขอจับแน่ ให้ได้จับจักหน่อยเก่า จับจักหน่อยเก่า สำรวจนะคะ สำรวจพี่บัวเขียวนะคะ ชอบมากเลยนะคะ สาวอุ้ม โอ้ย จับจักหน่อยเก่า วันนี้มากับคุณแม่นะคะ คุณแม่พาขายหอมเพิ่นว่า หอมแดงกระเทียม พริกแห้ง <laughs> เอา มาเจอรถพี่บัวเขียวนะคะ แอบให้เพิ่นแน่ แอบให้เพิ่นแน่ ชอบมากเลยนะคะ รถนี่ มักหลาย มักหลาย เฮ้ย ไปแล้วนะคะ ไปแล้ว จับจักหน่อยก็เอาค่ะรถ เอาโยกหน่อย โยกหน่อยเร็ว
พริกแห้ง พริกแห้งหอมแดงกระเทียมเด้อค่ะ พริกแห้งหอมแดงกระเทียมเด้อค่ะ 3 โล 100 ค่ะ
เจ้า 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 สิเข้าไปหาช้างเพิ่น เข้าป่าแล้ว เข้าป่าแล้ว ลูกสาวเข้าป่าแล้ว โอ้โห เรามายั่วหน้าบ้านพี่บัวนะคะ ยั่ว ยั่วยั่วพี่บัวนะคะ เฮ้ย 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 อ่ะ โยกหน่อย โยกหน่อยแล้ว โยกหน่อย เฮ้ย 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 จอย จอย มาเต้นทำไมจอย เต้นเป็นบ่ ไปแล้ว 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 หาผู้บ่าวจอยแล้ว โอ้ย คักหลายเนาะ โอ้ย ลูกสาวข่อย มันคือเคียมแท้เนาะ ซักเด้อ ซักเดิดอยู่พี่น้องเอ้ย
เอาบ่ครับ เอาบ่ หอมแดงกระเทียมพริกแห้งครับ
เฮ้ย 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 เฮ้ย
อันนี้พอโลแล้วเนาะ
เฮ้ย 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 สะบัดนะคะ สะบัดนะคะ ผู้บ่าวเต๋า ผู้บ่าวเต๋า ไปทางใดล่ะ ถอย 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 ไปลักหญ้าเพิ่นแล้วนั่น โอ้ พุ้นช้างใหญ่ ตะขอบักอย่างใหญ่ เอาโลด ช้างให้ ช้างตัวใหญ่คือกันนั่น ตะขอบักใหญ่เลย เออ เออ เอากลับบ้านไป เออ เผ็ด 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 ก็ขอบคุณแม่ๆ นะคะ ขอบคุณทุกๆ ท่านนะคะ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ